ไปลง
เรียกว่าสุดๆเลยนะครับ
ออกไปปิ้งก่อนครับ
อันนี้คือ ขัดสีชวีวันเลยนะฮะ ดูสภาพเส้นทาง สี สีเก่าแล้วต้องมาขัดสีนะฮะ โอ้โห เรียกว่าสุดๆกันไปเลยครับ เครื่องขัดสีอย่างดีนะครับคุณผู้ชม ดูนี่วันนี้แอดมินเอารถมาขัดสี โอ้ย ปวดใจจี๊ด อันนี้มัน ป่าดงดิบของจริงนะครับ ป่าแม่ละเมานะครับ เส้นทางจากบ้านธงชัยไปห้วยเหลืองนะครับ ดูสภาพนะครับโอ้โห my god เรียกว่า ทั้งล่างทั้งบนทั้งข้างเลยนะครับ ขัด ขัดทุกช่องอืม อีทอาร์ต ดูนะครับเส้นทางแหลมจริงๆ โค้งหักศอกนะครับ โอ้โห เครื่องขัดเล็กเครื่องขัดใหญ่เต็มไปหมด โอ้โห เสียวหลังคาจริงๆ ผมหักศอกอีกรอบนะครับ เอาแง่งแง่งแง่งต้นไม้
ขึ้นเขาจริง
เอานี้ไม่ธรรมดานะครับเอานี้
อ่าขอยาง เอายางมา เออมาเรื่อยๆครับบนนี้นี่อ่าต้องปรับให้ทดลอง
อืม
ลูกลานเต็ม
ลูกลางลูกลาง
หมายว่าน่าจะใช่จริงๆนะนะเส้นนี้
ถ้าไม่ใช่ก็กางเต็นท์เลย
ได้แล้วกว้างแล้ว ทางกว้างแล้ว แล้ว ได้แล้วมั้ง